ครับ สวัสดีครับมื้อนี้เขยราศีกับพามาเฮ็ดครับเป็นตุ่มนกนะครับผม ใส่หัวพัดลมเด้อใส่หัวพัดลม หัวพัดลมขนาดกลางครับผมเป็นพัดลมขนาดกลางครับนี่ครับ เอา ตัวนี้ก็เฮ็ดง่ายๆครับผมนี่ครับเฮ็ดง่ายๆนะครับ อ่าวิธีเฮ็ดก็บ่ยากครับนี่ครับซื้อ นี่ครับซื้อตัวนี้มาครับผม ตัวนี้เป็น ไม้ เสียบอาหารนะครับเป็นไม้เสียบอาหาร แล้วก็ตัดปลายทั้งมันแหลมออกครับตัดปลายทั้งมันแหลมออกเป็น ตัวนี้เป็น สี่คูณสิบครับผม ขนาดของมันนะครับเป็นสี่คูณสิบครับผมนี่ครับ สี่คูณสิบไม้เสียบอาหารครับตัดปลายมันออกจักหน่อยครับผม บ่ให้มันแหลมครับตัดให้มันแหลมออก แต่เอาช่วงเดียวนะครับเด้อ บ่ต้องเฮ็ดสูงครับบ่ต้องเฮ็ดสูงครับนี่ครับเฮ็ดซ้ำนี่ครับ บ่ต้องเฮ็ดสูงครับนี่แนะนำครับผม ห่อเดียวก็พอครับผมนี่ห่อนี่ผมซื้อมายี่สิบห้าบาทครับผม ง่ายๆครับวิธีทำนะครับแบบที่ว่ามาแนะนำให้ เฮ็ดง่ายๆครับนี่เป็นนี่ครับ เป็นตุ่มเป็นมาเฮ็ดเป็นกรงนกครับ เป็นกรงนกเขาครับผม หลังจากกะห้างเที่ยกะท้ายออกไปเป็นมัดขาครับผมตัวนี้เป็นเป็นตุ่มนกครับเป็นตุ่มนกครับไม่นี่เด้อครับผม ก็แนะนำให้ครับผมเป็นแนะนำแนวทางให้ครับผม ว่าเอามาแล้วสิเฮ็ดแบบใดนอ ตัวนี้มันก็สิง่ายครับผมเพราะว่าเฮาซื้อครับผม หัวกล่องกับนี่ไม้ตัวนี้ก็แค่ยี่สิบห้าบาทครับนี่ครับผม ห่อละยี่สิบห้าบาทนะครับไม้เสียบลูกชิ้นขนาดสี่คูณสิบครับผม สี่คูณสิบนิ้วเด้อครับเด้อนี่ครับนี่ยี่ห้อของมัน เขาบอกเขาว่าไม้เสียบอาหารครับสี่คูณสิบครับ ก็ทุกคนก็สิได้ครับผมได้มาเฮ็ดครับได้นี่นี่ครับ หลังจากเฮ็ดแล้วก็มารีวิวให้เบิ่งนะครับเป็น แนะนำครับวิธีทำกรงนกเขาแบบง่ายๆครับผม ใส่เป็น อันนี้นะครับลังเทียก็เฮ็ดชานใส่ครับตัวนี้ก็เฮ็ดตุ่มใส่ครับผม ก็ขอให้ทุกท่านครับเป็นแนวทางนะครับเด้อนี่ครับ ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็สิจบลงครับเขยราศีบ่มีหยังหลายครับมีคันเขยราศีฮู้ก็เอามาแบ่งปันครับทุกคนครับ แบ่งปันให้ผู้เฮ็ดไปแล้วก็โอเคครับผู้เฮ็ดบ่เป็นก็เป็นแนวทางครับอาจารย์ทุกท่านก็ คงสิมีแต่คนเก่งๆแหละครับ คันซั้นบ่ <laughs> คันซั้นสิต่อนกบ่ได้ครับผม <laughs> คันบ่เก่งบ่มีวิธีบ่มีไอเดีย บ่มีแนวทางก็สิต่อนกบ่ให้เขาครับ ทุกคนก็ มีความสามารถทุกคนครับผมแต่ก็บางเที่ยก็เบิ่งเป็นแนวทางครับผม แม้แต่ผมเองก็ต้องไปเบิ่งของคนอื่นด้วยกันครับผมว่าเป็นแนวทางครับ ไอเดียเสริมต่อยอดครับ สุคนก็ ที่สามารถเก่งได้ครับผม เก่งทุกคนเก่งทุกคนครับผม แต่เก่งคนละอย่างครับ เก่งไปคนละแบบครับ เขยราศีมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอคำว่าครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ อยู่รอดปลอดภัยครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เขยราศีไขคำว่า สวัสดีครับ